สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn เริ่มต้นเดือนใหม่สำหรับปีใหม่ มาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ในเดือนมกราคมปี 2569 นี้ ผ่านพลังงานจากไพ่ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีก็รับกลับไป เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอาไปคิดมากนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ สำหรับใบแรกนะคะ 1 เหรียญ น่าจะมีโอกาสดี โอกาสนาทีทอง ที่จะทำให้คุณได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าก็เป็นเงินมาจากการทำงาน มาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนั่นแหละนะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้ดวงขึ้น หยิบจับทำอะไรนะคะ ก็ดูจะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลย นะ ดวงการเงินนี่พุ่งแรงดีมากๆ High Spring Trade นะคะ มีเสน่ห์มากๆนะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ มีแต่คนอยากรู้จักกับคุณ นะอยากร่วมงานกับคุณด้วยความที่นะคุณมีเสน่ห์มีออร่าก็จะเป็นที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษนะซึ่งเราก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยจะพูดอะไร จะสื่อสารอะไรจะทำอะไรนะคะนะคิดไตร่ตรองให้ดี8ถ้วยนะคะเป็นการได้ออกจากสิ่งเดิมๆสิ่งที่มันไม่ดีแล้วก็ไปเจอสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณมากขึ้นหรือเป็นราศีที่กำลังจะหลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายนะหลุดพ้นจากวิบากกรรมก็ได้นะคะได้ออกมาจากที่ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจนะพอเราได้มาอยู่ในที่ใหม่ๆอาจจะทำให้คุณรู้สึกโล่งใจมากขึ้นอาจจะหมายถึงการที่เราทำงานที่หนึ่งแล้วมันไม่มีความสุขก็ได้นะคะอาจจะทำงานภายใต้ความกดดันอยู่ในสังคมที่มันมีแต่คน toxic นะถ้าเราทนแล้วมันทำให้เราประสาทเสียเนี่ยมันก็คงจะไม่เป็นผลดีนะคะก็อาจจะต้องเอาตัวเองออกมานะมาอยู่ในที่ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจโล่งใจมากขึ้น Magician นะคะ มีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆนะซึ่งก็จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีมากขึ้นแล้วก็โดดเด่นในด้านความรู้ความสามารถการใช้ความคิดสติปัญญาดีเฉลียวฉลาดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างรวดเร็วแม้ว่า การทำงานในบางงานในบางหน้าที่เนี่ยเราไม่เคยทำแต่ถ้าเราลองเปิดใจที่จะลงมือทำก็สามารถทำได้นะคะแล้วก็ทำได้ดีซะด้วยบางคน อาจจะเรียนจบมาสาขาหนึ่งแต่พอทำงานอาจจะไปทำงานอีกแบบหนึ่งที่ไม่ตรงกับที่เรียนมาก็ได้แต่คุณก็สามารถทำได้ดีด้วยนะคะเนี่ยดีมากๆไพ่สแตง มีดวงของการได้รับชัยชนะจากการแข่งขันนะคะดวงแข็งดวงแรงนะไม่มีใครจะสู้คุณได้ยิ่งถ้าเป็นช่วงของการกำลังประเมินผลงานนะคุณก็จะได้รับการคัดเลือกนะให้ได้ตำแหน่งงานก็ได้บางคนอาจจะถูกประเมินให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะก็จะได้ตำแหน่งนะตามที่หวังเอาไว้นะคะ Hierophant นะจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะหรือคำขอพรคำอธิษฐานของคุณกำลังจะสำเร็จผลแล้วก็ได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็นอกเห็นใจแล้วนะคะพร้อมที่จะมอบ คำอวยพรดีๆนะในเนื่องในปีใหม่นี้ก็ได้หรืออาจจะด้วยอานิสงส์ผลบุญที่คุณได้กระทำมากำลังจะช่วยหนุนนำทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ Page of Cups นะจะได้รับพลังใจดีๆเป็นพลังบวกที่ดีก็ได้ทำให้คุณมีแรงขับเคลื่อนในการทำสิ่งต่างๆหรืออาจจะเป็น passion อะไรดีๆที่ทำให้คุณ มีความฮึกเหิมก็ได้นะคะในการสร้างความก้าวหน้า2ดาบนะคะอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจหรือต้องเด็ดขาดชัดเจนกับบางสิ่งบางอย่างจะโลเล จะกลับไปกลับมานี่ไม่ได้นะคะบางทีสถานการณ์บางอย่างทำให้เราต้องเลือกต้องตัดสินใจก็ขอให้ตัดสินใจโดยยึดหลักของความถูกต้องแล้วก็เหตุและผลจะทำให้คุณสามารถตัดสินใจที่มันจะส่งผลดีกับตัวคุณได้นะคะ5ไม้เท้าระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะถ้าเป็นเรื่องงานนี่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมอยู่บ้างหรือการที่เราไปประสานงานแผนกนั้นแผนกนี้อาจจะไม่ค่อยได้รับความร่วมไม้ร่วมมือสักเท่าไหร่นะคะนะก็อาจจะ ทำให้เราขุ่นข้องหมองใจได้ใจเย็นๆนะคะค่อยๆพูดค่อยๆเจรจาบางทีมันก็ต้องใช้นะวาทศิลป์ในการพูดซะหน่อยพูดกันด้วยเหตุและผลแล้วก็บางทีเราก็ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนจะทำให้คุณเนี่ยได้รับการยอมรับแล้วก็มีคนพร้อมช่วยเหลือนะพร้อม support แล้วก็เวลาที่ การทำงานแบบต้องมีการเสนอความคิดเห็นต่างๆมันก็อาจจะมีบางคนที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกับเราเราก็ต้องยอมรับความคิดเห็นต่างบ้างคือทำงานกับคน หลากหลายแบบเนี่ยมันก็มีหลากหลายความคิดตามกันไปนะคะจะให้ทุกคนนี่คิดเหมือนเราหมดก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะบางทีความคิดเห็นต่างก็อาจจะทำให้มีจุดลงตัวแล้วก็เป็นสิ่งที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จร่วมกันได้ มีไพ่ฟูนะคะสดใสมากๆก็เป็นดวงชะตาที่เหมือนได้ปลดล็อกจากความอึดอัดใจอาจจะเป็นช่วงของการได้ทำอะไรที่คุณไม่เคยทำมาก่อนก็ได้นะคะเหมือนได้ออกจากความกลัวสิ่งที่เคยกลัวในอดีตคุณก็จะไม่กลัวอีกต่อไปนะกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจในสิ่งที่มันท้าทายมากขึ้นก็ได้นะคะนะดังนั้นนะการที่เราจะตัดสินใจหรือเลือกสิ่งใดก็อย่าได้กลัวจงชัดเจนแล้วก็มุ่งมั่นกับสิ่งนั้น เมื่อเราตัดสินใจเลือกอะไรไปแล้วเราก็อย่าไป รู้สึกเสียดายกับสิ่งที่เราไม่ได้เลือกนะคะในเมื่อเราชัดเจนกับสิ่งนี้แล้วก็มุ่งหน้านะทำให้เต็มที่เลยก็นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ ปิดท้ายนะด้วยไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบ protection นะคะการจะทำสิ่งใดนั้นอาจจะต้องเซฟความปลอดภัยของตัวคุณด้วยหรือต้องสุขุมรอบคอบให้มากขึ้นนะคะอย่างเช่นการที่คุณจะไปช่วยเหลือใครนั้นถ้าช่วยเหลือแบบ เรื่องของเงินเรื่องของการไปออกรับหน้าออกรับปัญหาแทนคนอื่นอย่างเงี้ยอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะจะช่วยเหลือใครก็ช่วยเหลือเท่าที่เราไหวอย่าช่วยจนทำให้คุณเดือดร้อนนะอย่าให้ความใจดีความขี้สงสารทำให้คุณต้องลำบากนะคะหรือการจะไป เซ็นค้ำประกันให้ใครนะช่วยเหลือใครที่มันเกินกำลังของตัวเองเนี่ยก็อาจจะนำพาสิ่งไม่ดีให้มาหาตัวคุณได้นะก็รับปัญหาเท่าที่เราแบกไหวก็พอนะคะบางทีแค่ปัญหาเราคนเดียวนี่ก็แย่แล้วนะคะทางที่ดีก็ อยู่กับตัวเองดีกว่านะปัญหาใครก็ให้เขาแก้ปัญหาไปนะเราก็อยู่กับปัญหาของเราแล้วก็เคลียร์ปัญหาเราให้จบไปจะดีกว่านะคะก็จะเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกนะจะมีโอกาสดีๆถูกหยิบยื่นเข้ามามากมายแล้วก็มีเสน่ห์ในเรื่องของการใช้ความรู้ความสามารถนะคะเสน่ห์ในเรื่องของการพูดการสื่อสารการเจรจาแล้วก็มีสติปัญญาดีหากคุณมีความคิดอะไรที่ดีมีความคิดสร้างสรรค์อะไรก็ตามหรือมีบางอย่างที่อยากจะลงมือทำถ้าเราคิดมาดีแล้ววางแผนมาดีแล้วก็ลุยเลยนะคะลงมือทำเลยและไม่จำเป็นว่าจะต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่มันใหญ่โตอย่างเช่นถ้าจะเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยก็เริ่มจากธุรกิจเล็กๆก่อนก็ได้นะคะเราอาจจะแบบทำเป็นงานเสริมก็ได้นะลองดูว่ามันโอเคไหม เราชอบจริงหรือเปล่า อยากทำจริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าอยากอย่างเดียว แล้วพอลงมือทำมันอาจจะไม่ใช่ตัวเราก็ได้นะคะ เราลองทำไปแบบเล็กน้อยก่อนค่อยๆเริ่มต้นไปทีเล็กทีละน้อย ก็จะทำให้คุณได้รู้นะว่าสิ่งนั้นมันเหมาะกับเราไหม มันสามารถที่จะต่อยอดไปถึงโอกาสที่จะเติบโตในภายภาคหน้าหรือเปล่านะคะ ถ้าเราไปเริ่มจากสิ่งที่มันใหญ่โตนะ เกิดมันมีปัญหาไปต่อไม่ได้ มันก็อาจจะเจ็บตัวมากก็ได้นะคะ ค่อยเป็นค่อยไปดีกว่านะ ใจเย็นๆนะคะ ไปอย่างช้าๆ แต่ก่อเกิดเป็นความมั่นคงที่ดีมากกว่านะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกอาจจะมีการเดินทางที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ได้นะคะ อาจจะมีแผนนะไปเที่ยวในช่วงต้นปีอย่างนี้นะคะนะถ้าไปเที่ยวช่วงหยุดยาวอย่างเช่นปีใหม่คนอาจจะเยอะนะอาจจะมีแบบเป็นแผนนะคะไปเที่ยวกับเพื่อนกับครอบครัวนะเหมือนไปปล่อยจอย ไปผ่อนคลายสมอง ไปเติมพลังบวกสร้างพลังใจ อาจจะทำให้คุณได้เจอแรงบันดาลใจดีๆ มี passion อะไรใหม่ๆนะเพื่อมาทำสิ่งที่มันจะสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะแล้วก็มีดวงที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคอยปกป้องคุ้มครองดูแลดีมากๆ หากคุณกระทำแต่ความดีคิดดีทำดีมาโดยตลอดนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายกันศัตรูหมู่มารไม่ให้มาทำอะไรคุณได้ แล้วก็มีดวงที่แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะชนะในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะหรือ หากมีเรื่องของอุปสรรคปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะก็ขอให้ชาวราศีพิจิกค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไขกันไป อย่าลนอย่ากลัว บางทีปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น มันอาจจะไม่ได้ดูน่ากลัว หรือดูเลวร้ายอย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้เนี่ยตอนนี้นะดวงของคุณมาแล้ว ชนะในทุกสิ่งทุกอย่างจัดการได้หมดนะคะ ก็ขอให้จงเชื่อมั่นในตัวคุณ เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวคุณให้มาก เรื่องความรักสำหรับคนโสดนะคะดูแล้วคนโสดชาวราศีพิจิกยังรักอิสระนะยังไม่อยากถูกผูกมัด ยังไม่พร้อมที่จะมีใครในตอนนี้ก็ได้นะคะ อาจจะมีบ้างแหละนะคนคุยคนเข้ามาจีบ แต่เรายังไม่อยากจะชัดเจนนะในตอนนี้อยากจะใช้ชีวิตโสดให้คุ้มก่อน ยังมีความสุขกับการทำงานกับการหาเงินนะคะ อยากสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณหรือบางคนอาจจะมีเป้าหมาย มีสิ่งที่อยากจะทำให้สำเร็จก่อนก็ได้นะถ้าคุณเหมือนทำเป้าหมายต่างๆให้สำเร็จแล้ว ก็อาจจะเปิดใจรับใครเข้ามาอยู่ในหัวใจก็ได้หรือไม่บางท่านอาจจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจก็ได้นะคะ มันก็คนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ตรงสเปคนะไม่โอเคสักเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้ายังเป็นคนที่ไม่ดีพอสำหรับเรานะเราก็อย่าเพิ่งเลือกก็ได้ ให้เวลานั่นแหละนะคะที่จะนำพาคุณ ไปเจอคนที่เหมาะสมกับเรามากมากที่สุดนะเชื่อเลยว่าถ้าเราสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้มีพลังงานดีๆเกิดขึ้นกับคุณแล้วโชคชะตาก็จะนำพาคนที่ดีคนที่เหมาะสมกับคุณให้ได้มาเจอกับคุณนั่นเองนะคะ ส่วนความรักสำหรับคนมีคู่อาจจะต้องระวัง เรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาไม่เข้าใจกันอยู่บ่อยๆนะบางทีปัญหาเล็กๆนะคะนะก็สามารถทำให้มันกลายเป็นปัญหาใหญ่โตได้ก็ต้องหนักนิดเบาหน่อยนะพร้อมที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันนะเป็นคู่รักมันก็อย่างนี้แหละนะคะมันก็มีเรื่อง ปัญหาหรืออุปสรรคเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะก็ขอให้ใจเย็นๆคุยกันด้วยเหตุและผลนะการพูดคุยการทำความเข้าใจกันนั่นแหละถือว่าสำคัญมากๆก็จะทำให้คุณสองคนเนี่ยรักกันยาวนานนะต่อไปนะคะนะก็เป็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกในเดือนมกราคมปี 2569 ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนเฮงปังตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ